วันนี้มีลูกศิษย์เลยนะคะที่เขาจบจากโครงการนี้จะมาพูดคุยถึงประสบการณ์เดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเรียนมาจากศูนย์ไหน
ศูนย์ไหน
จังหวัด
ค่ะ
อ่ะนะคะเชิญ
อะไร
จังหวัดอะไรเนาะ
เชิญที่นะคะ
อ่ะ
ใกล้ๆกับพี่ปุ๋ย
ค่ะสวัสดีค่ะเอ่อยารณีค่ะ จากพิษณุโลกค่ะ เรียนจากศูนย์สวยใสบิวตี้ค่ะ
สวยใส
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 บิวตี้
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 พิษณุโลก
พิษณุโลกค่ะส่งเข้าประกวด
อืมค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะณัฐยาชัยนาเคนค่ะเออเรียนจากสุราษฎร์ค่ะศูนย์บุษยากรไดเรก
บุษยาพร
เมคอัพ
เซล
เมคอัพ
ค่ะ
อื
ค่ะ
บุษยากรนะคะ
มค่ะ
สุราษฎร์
เอ่อชื่อวชิโรจน์อินแก้วนะครับเรียนจากศูนย์พัทลุงนะครับของคุณบูมครับ
อืม
บูมบิวตี้
พัทลุงค่ะ
บูมบิวตี้
ครับสวัสดีครับพิชยุทธจันทระนะครับอ่าเรียนจากศูนย์พัทลุงนะครับ
จะ
ร้าน
อืม
มา
บูมบิวตี้เหมือนกัน
บูมบิวตี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เอ๊ะแต่มีคนหนึ่งอยู่สงขลา
ค่ะ
อือหือ
แต่ไปเรียนที่
เป็น
ไปเรียน
อ
พัทลุง
ที่พัทลุงอื
ใช่คืรับ
ม นะคะ
มค่ะนะคะขอถามขอถามท่านนี้เลยนะคะบอกอยู่
อ่า
ค่ะ
สงขลาแล้ว
โอเคครับผม
ทราบข่าวได้ยังไงคะจากจากตรงไหนว่าที่เอ็ม
จะมี
ที ไอจะมีการ training ให้
ค่ะ
อ๋อผมเปิดดูทาง Facebook อะครับ
อ
อ๋
อ๋
ื
อ
อ
ม
เฟซบุ๊กของใครเอ่ยของ
อ่า
อ่าของอาจารย์เอกครับ
อ๋อ
โอ
เฟซบุ๊กของอาจารย์เอ้
ของอาจารย์เอ ก
ทำไมเป็นว่าอาจารย์เอก
กนะคะ
อืม
มาก่อนล่ะคะ
อ๋อก็คุยกันอยู่เรื่อย
เอ๊ะมันมีนอกมีใน
ไอ้จ้ะ
<laughs>
เอ
<laughs> แล้ว
ค่ะ
อ
แล้วทำไมถึงตัดสิน
นะฮะอืม
ค่ะ
ใจมาเรียนนะสนใจ
ถึงตัดสินใจเรียน
ๆก็คือตอนตอนผมมาเรียนอยู่กรุงเทพผมก็เคยเคยใช้เครื่องสำอาง
อ๋อ
เอ็ม ที ไอ อยู่บ้างแต่ยังไม่
ค่ะ
อืม
ไม่ไม่เคยเข้าลึกถึงขนาดนี้
อ๋อ
อ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ื
ก็เลยเห็นเขา
มก็เลยตัดสินใจ
ก็เลยอ่าใช่
ประกาศว่ามีที่นั่นที่พัทลุงใช่ไหมคะ ก็เลยลองไปเรียนดู
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะนะคะ
สามวันใช่ไหมคะที่เรียน
สามวันครับ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการ
อืม
ก็โอเคสนุกอาจารย์ให้มีอาจารย์เป็นกันเองมากอะครับ
เรียน ค่ะ
ค่ะอืม
เครียดไหมอ่ะ เวลาเรียน
ไม่เครียดครับ
กดดัน
ไม่คิด
อ่าไม่ไม่กดดันนะครับ
ไหม
ไม่เคยอืม
อืมดีเนาะ
ค่ะแล้วสิ่งที่ได้รับคิดว่าคุ้มกับที่เดินทางจากสงขลามาเรียนที่พัทลุงไหมคะ
เออนะคะ คืออะไร
เอ่อถามว่าคุ้มไหมเออมันเกินคุ้มมากกว่า
เออ
เออเขาใช้คำว่าเกินคุ้มไง
ใช่
ค่ะ
เกิน
ครับ
เพราะได้เยอะ
คุ้ม
อันนี้เรียนคอร์สเจ้าสาว
มากเรียนคอร์สอะไรคะ
คอร์สเจ้าสาวครับ
คอร์สเจ้าสาว
แล้วก่อนหน้านี้คือเป็น
แต่
อืม
ช่างอยู่แล้วไหมคะ
เป็นช่างอยู่แล้วด้วยครับ
นี่เรียน
อ๋อไปเรียนเพิ่ม
อืม
เจ้าสาวแต่แต่งเอฟเฟกต์ได้เมื่อกี้รูปมาให้ดู
เติม จริงเห
อ๋
เขาเก่งนะ
รอ
อ
ไปเรียนไปเรียนเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเหรอคะด้วย
แต่งเอฟเฟกต์ได้อะ
เรียนเอฟเฟกต์จาก YouTube ครับของรายการ
ใช่ดูใน
อ๋อ
โอ้โห
เอ่อ
YouTube
อ๋อ
ของรายการ Beauty Today
โอ้
ค่ะอ๋อของ Beauty Today ด้วยดูสิ
ยเก่งมากเลยอ่ะ เรียนจาก Beauty Today
แล้วเรียนแล้วดูแล้วแต่งได้
เหรอโอ้โหคุณฝีมือมาก
เออ เก่งมากเลยนะคะ
มีความสนใจที่จะไปเรียนเพิ่มเติมไหมคะ
เออเมื่อกี้ก็ถามเหมือนกันว่า
อื
<laughs> ก็
อ
เรียนให้แบบถึงขั้นสูงไหม
สูงเลยอืม
ก็มีความสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ
คือจะบอกว่าแต่งหน้าเอฟเฟกต์ตอนเนี้ยต่างจังหวัดอะถ้าใครเป็นรุ่นบุกเบิกอะรับเละ
ค่ะอืม ใช่
ค่ะอืม
เพราะ แรกๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
แรกๆพวกแรกๆเนี่ยจะรวยจะได้เยอะอย่างดารารุ่นแรก
คะเออน่าสนใจ อือฮึ ค่ะนะคะ
ดารารุ่นอะไร
ๆโก้จ๋าป่านะโก้
รู้สึกได้ ไม่ไม่หนูมาหกทับสองอุ้ย
อ๋อบอกคุณวาลีเหรอ
แต่แต่รุ่นหนูหนูไม่ได้รวยนะแม่รวย
เอออาถามอีกท่านดีกว่าค่ะเอาข้างๆเลย
เออ ถาม
ค่ะนะคะอ่าละค่ะ
ค่ะ
พัทลุง
ทำไมถึงได้มาเรียนทำไมถึงสนใจคะ
ทำไมถึงเรียนคะ
ก็บอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้เป็นช่าง
ค่ะ
อืม
อ่า
ที่ที่ไปเรียนก็คือจากคนที่ ใจชอบ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้เป็นช่างเป็นอะไรนะ
ไม่ได้เป็นช่าง ทำอะไรมาก่อน
เป็นอะไรคะก่อนหน้านี้เป็นอะไร
บอกเลยบอกเลย
น้องทำงานประจำครับ อยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง
ทำงานมาก่อน อ๋
อบจ
ครับ
อ๋อ
ใช
ออบจ่
อบจ
<laughs> อยู่อบจพัทลุง
แล้วไปเรียนแต่งหน้ามันหักเหมากเลยนะคะ
เออ
ก็ใจครับ
ใจ
เออ
ใจ
ชอบด้าน
ชอบ
มัน
นี้
อะเนาะ
ใช่แล้วอยากรู้จังว่าเออทำไมคนอื่นก็ทำได้แล้วเราทำไม่ได้
อื ม
อืม
ก็ลอง
อืม
แล้วประทับใจ
อืม
ค่ะอัน
ค่ะนะคะ
ครับ
นี้เรียนที่ศูนย์
ศูนย์พัทลุงเหมือนกันครับคอร์ส
พัทลุงเหมือนกันที่เดียวกันเรียนพร้อม
บูมบิวตี้
ใช่
อือหือ
กัน
พร้อมกัน
นะคะนะ
เพื่อนร่วมรุ่น
อืม
เออเพื่อน
ค่ะ
อันนี้อันนี้รู้จักกันก่อนหรือรู้จักตอนเรียน
ร่วมรุ่นเพื่อนร่วมรุ่น
รู้จักตอนเรียนครับ
รู้จักตอนเรียน
ตอน
แล้วก็
อ๋อ
เรียน
คบมาจนทุกวันนี้
หรือว่าไม่ครบแล้ว
ทุก <laughs> ก็พรุ่งนี้ก็ไม่แน่นะ
พรุ่งนี้ก็ไม่แน่หรอกได้อะไรจากการเรียนบ้างคะ
ค่ะ
ได้อะไรอาชีพใหม่ครับ
อืม
อาชีพใหม่จาก
อืม
เอ็ม ที ไอ ก็คือบอกเลยว่าขอบคุณ เอ็ม ที ไอ ที่สอนเด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้เลยว่าแปรงพู่กันที่ใช้
ค่ะ
คืออะไรอื
อุปกรณ์ที่ใช้คืออะไรใช่
ม
แล้วทำให้มีอาชีพใหม่เกิดขึ้นใช่
อะไรใช้ตรงไหนยังไง
แสดงว่าตอนนี้ลาออก
ค่ะนะคะ
ยังครับ
อ๋อยัง
อ๋อก็ยังทำงานอยู่แต่แต่แต่งหน้าก็
ยังทำงานประจ
<laughs> ก็รับงานนอก
คือรับรับเป็น
ำ
ด้วย
งานนอก
ด้วยครับใช่ใช่
หูงี้ถ้ามีงานของจังหวัดอะไรนี่คือ
แต่งหน้าตอนไหนอ่ะ
แต่งหน้าเพราะว่าเจ้าสาวเจ้าสาวเนี่ยจะก็คือตอนตอนเช้าตรู่
รับเละ
เช้า
ตอนหัวรุ่งใช่
ค่ะ
แล้วก็ก่อนไปทำงานใช่ครับ
ก่อนไปทำงาน
โอ้ก็เจ้าสาวเขาจะเช้ามากนะตีสองตีสาม
เออเลิกงานก็ไปแต่งงานเย็นอย่างนี้เนาะเออเก่ง
ใช่
อืมเออนะเป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพ
มากเลยค่ะ
ใช่
สนใจไหม
ใช่
ที่ทำเพิ่มขึ้นมา
ล่ะคุณกำลังจะแต่งงาน
เออเออเออ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้เก่งเนาะ
ครับผม
อืมนะ
ครับ
ค่ะอีก
คะ
ขอบคุณ
ท่าน
อ่ะขอที่ท่านต่อไ
ครับ
ค่ะ
ป
อันนี้ตัวแม่
ค่ะเชิญค่ะยังไงตัวแม่ยังไงคะ
<laughs> เอาตั้งแต่เริ่มแรกกันเลยค่ะทำไมถึง
ตัวแม่
เออ
ได้มาเรียน
ก็ตอนแรกไม่ทำทำทำผมมาก่อนนะคะ
อ่า
ทำผม
ทำ
หรือเป็นช่าง
ก่อน
เป็นช่าง
เสริมสวย
ทำผม
ทำผม
มาก่อนค่ะ
ค่ะ
อืมนะคะ
แล้วก็พี่ชายให้ไปเรียนก็ตอนแรกก็โอ้คิดว่าตัวเองทำได้แล้ว
อืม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 
อืม
แล้วก็พอไปเรียนเออได้เทคนิคอะไรมาเยอะ
ทำได้แล้วนี่หมายความว่าทำผมไปด้วยแล้วมีแต่งหน้าไปด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
คิดว่าตัวไม่ใช่ค่ะมีทำผมแล้วก็มีแต่งหน้าไปด้วยก็คิดว่า
เขาเขามีแต่งอยู่แล้ว
ใช่
อืมก็คิดว่า
อ๋อ
ก็เข้าใจว่าตัวเองใช่
เราแต่งเป็นแล้ว
แต่งเป็นแล้ว
ไปจะไปเรียนทำไมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเก่งแล้วจะไปเรียนทำไม
อ๋อ
ใช่
ยะ
ใช่
เออ
ใช่ค่ะ ก็พอเรียนเสร็จก็เออถ้าไม่ได้มาก็โอ้น่าจะเสียใจเสียใจ
เสียดายใช่ไหม
เสียดายอะใช่
อัน
เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
นี้คือเรียนคอร์สไหนคะเจ้า
อืมเป็นคอร์ส
แล้วเจ้าสาวสามวันนะคะ
สาว
กี่
อืมเจ้า
อืม
รอบ
คอร์สสำคัญ
อืมรอบเดียวแต่ว่าตอนหลังก็จะเข้าไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋
ก็
อืม
เรียนจ่ายเงินครั้งเดียวแต่ <laughs>
อ ค่ะ
แต่เข้าไปฟรี
รู้
แต่เขามี
ใช่
refill
เขามี refill
<laughs> ก็
เขามี
ด้วยเหรอ
เออมีแบบ
refill
ไม่
เรียนนี้
เติมฟรีไม่อั้น
ก็พอรู้จักกับเจ้าของศูนย์ก็ไป
อ๋อ ค่ะไปเรื่อยๆ
อ๋
เรื่อยๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่สุราษฎร์ใช่ไหมคะ แสดงว่าตอนนี้มีเปิดร้านเสริม
อ
เปิดร้านค่ะใช่ใช่ค่ะร้านแมวเมคอัพอยู่ตลาดเกษตรหนึ่งค่ะ
สวยแต่งหน้าด้วยที่สุราษฎร์
อ
แมวเมคอัพตลา
อ่าอยู่ใน
ืม
ดเกษตรหนึ่ง
บ้านดอนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ขึ้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มี Facebook มีเบอร์โทร
นะคะ ก็สามารถ
อื
จ้ะ
อืมนะคะ
มนะคะ
เรียนเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในการเรียนในวันนั้นที่เรียน
ก็ตอนแรกที่เรียนก็ที่ว่าที่ว่าตัวเองเก่งแล้วไงพอไปเหมือนกับว่าเหมือนเขียนคิ้วเนี่ยเรา เราคิดว่าเราทำได้แต่คือเรามันเป็นเนื้อตาค่ะเนื้อเนื้อแต่ละคนจะไม่เท่ากัน
อือหือ
ค่ะ
เราก็คิดว่าเออทำไมเขียนไม่ได้ข้างนี้ทำไมสวยข้างเดียวใช่พอดีอาจารย์ปุ๋ยเขาจะแบบแนะนำ
อ๋อ
นี่อาจารย์ปุ๋ยเรียน
ให้ใช่ใช่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ปุ๋ยดุอาจารย์ปุ๋ยดุไหมคะ
นานหรือยังคะ
ตอนนั้นอาจารย์ปุ๋ยยังไม่ใส่แว่น
เออ
อ๋อ <laughs> เอ๊ยยังไง
เอ้าทุกวันนี้อาจารย์ปุ๋ยใส่แว่นเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
ยังไง
เพราะมาในรายการไม่เคยใส่แว่นเลย
เออ เออค่ะ
กี่ปีแล้วคะที่เรียน
ก็ เออ
เอา
เอออ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ห้าหกปีแล้วค่ะ
ห้าหกห้าหกปีแล้วเออนะคะ
ห้าหกปีเอง เพิ่งเริ่มใส่แว่นใช่ไหมคะ
ไม่ไม่คือช่วงหลังไม่ได้สอนแล้ว
อื
ด้วย
อืม
ม
สังขาร
อืมนะคะ
ก็มีอาจารย์ทรด้วย
อือหือ
ค่ะ
ดูแลเพราะอาจารย์ทรแกจะเข้ามาคุยกับเด็กนักเรียนเราตอนแรกเรา
อันนั้นรุ่นแรก
ค่ะ
ก็กลัวๆเพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัด
เข้ามาอะไรนะเข้ามาทำอะไรนะ
เข้ามาคุย
เข้ามาคุยเหรอ
เข้ามาคุยค่ะ
หรือขอเบอร์หรือ
ไม่ค่ะคุยขอเบอร์พี่ชาย
<laughs>
เออ แล้วตรงนี้นะ
อาจารย์เป็นไงบ้างคะอาจารย์ผู้สอน
อาจารย์แบบเป็นกันเองอะค่ะกันเองมาก
อือหือ
เครียดไหม
ก็ ไม่เครียดค่ะ
หรอเห็นร้องไห้ทุกรุ่นเลย
แล้วจริง
อ๋อไม่เครียดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ดี
แล้วประสบความสำเร็จกับอาชีพนี้ไหมคะ
อือหือ
ก็
อุ้ยร้านนี้มีชื่อเสียงนะเจ้าสาวเยอะ
เยอะมาก
ก็มีเสียงตอบรับเยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ประกวดแต่งหน้า
อืม
อ่าประกวดแต่งหน้า
อ๋อมีประกวดแต่งหน้า
ประกวดแต่งหน้าแพ้ใครปะ
อืม
แพ้ใครคะ
แต่พี่ชายค่ะ
แพ้พี่ชาย
อุ๊
ฮะ
ย
คะแนนเขาจ่อกันมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออพี่ชายไปเรียนด้วยเหรอคะหรือว่า
พี่ชายเรียนรุ่นแรกๆค่ะ
รุ่นแรกๆ
ค่ะ
พี่ชายเขา
ใช่
เลย
เป็นช่างที่มีชื่อเสียง
อ
อ๋
เป็นร้านที่แบบดังมาก
ืม ที่นู่นใช่ไหม
อที่นู่นที่สุ
แล้วประกวดได้ที่
คะ
ราษฎร์
หนึ่ง
ค่ะ
อืม
ก็ได้ที่สอง
ก็เนี่ยพี่น้องอ่ะก็ต้อง
อ๋อ
ใช่ใช่
ควบคู่กัน
เปิดร้านด้วยกันเนาะ
เปิด
โดนพี่
ที่สุราษฎร์
ร้านด้วยกัน
บังคับ
แล้วก็นั่งบ่นอะไรป่ะถ้าพี่ไม่มาฉันจะได้นะ
แต่ได้ดี
ใช่ใช่
ที่ชุมพรนะ
แข่งกันเอง
ถ้าพี่ไม่มาคือฉันได้นะ
สุดยอด
แพ้พี่ตัวเองนะคะ ไม่เป็นไรอภัย
เออมาลงทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออนะคะอ่ะท่านต่อไป
ค่ะ อ่า ท่านต่อมาเลยค่ะ
นะคะ
ก็เริ่มแรกจากเรียนแต่งหน้าตัวเองก่อน
อ๋อเรียนแต่งหน้าตัวเอง
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่า
วันเดียว
ใช่ค่ะก็มีความรู้สึกว่าอยากอยากอยากเรียนอีกอ่ะมันสนุกค่ะมัน
อืม
มันได้อะไรเยอะเลยได้ได้เอาไปพัฒนาตัวเองค่ะ
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วชอบชอบตรงนี้แล้วก็เปิดเปิดร้านเสริมสวยก็เลยเหมือนมันเอาได้มาใช้ใช้มาก
อืม
ใช้ใน
ขึ้น
อืม
อาชีพที่เราเป็น
ก็คือตอนนี้มี
ใช่ค่ะ
อยู่
ร้านที่พิษณุโลกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
อือหือนะคะมีเรียนเพิ่มเติมไหมคะจากที่ไปเรียน
ค่ะ
ก็มีค่ะก็
ใช่พอเรียนแต่งหน้าตัวเองก็
ตรงนี้
ก็
มาเรียน
ก็มาเรียนตรงนี้ก็ตามตามเลย
ก็ตามเลยติดตามเลย
มาเรียน
เอ็ม ที
ใช่ไหมคะ
คอร์สแต่งหน้าเจ้าสาวเลย
ใช่
ค่ะ
เอ็ม ที ไอเปิดเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้น
อืม ไปเมื่อนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
ไปทุกครั้ง
คุ้มไหมคะ
เออก็ตามจริง
คุ้มมากค่ะคุ้มมากสนุกมากได้อะไรเพิ่มแบบกับตัวเองแบบเยอะมากนะคะ
เยอะมากอืม
ค่ะ
สะสมให้ได้เจ็ดใบนะคะ
จะดีมากๆเลยครบครบคอร์ส
ใช่ ค่ะ อยากให้ฝากถึงคนที่กำลังสนใจเนาะ บางคนอาจจะลังเลว่าจะเรียนดีไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เราไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลย
อืม
เราจะทำได้เหรอ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยเลยนะคะถ้าเกิดให้เลือกก็ขอให้เลือก เอ็ม ที ไอ เพราะว่า
อืม
อืม
ได้อะไรที่แบบที่สุดจริงๆค่ะอาจารย์สอนดีมาก
ค่ะ อืม
ไม่เคยที่จะแบบว่ากักวิชาหรืออะไรเลยแบบ
ให้
อืม
สอน
หมด
ให้เต็มที่
มาก
ให้หมดจะรับได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณ
อือ
ค่ะ
แต่ให้หมด
หือ ค่ะ
อืม ให้หมดจริงๆ
หมด ทุกสิ่ง
<laughs> เดี๋ยวระหว่างนี้เราเรียกสายคุณผู้ชมด้วยนะคะ
มาสิ
ใครที่
ค่ะ
สนใจอยากจะสอบถามหรือว่าจะตอบคำถามเพื่อร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ โทรมาได้แล้วค่ะ
มาเลยมาเลย
อืมนะคะเบอร์
ใช่ค่
คุณวลี
โทรที่หน้า
ะ
คุณณัฐนันท์คุณวาสนา
จอ คุณวาสนา
คุณล
จำ
วันนี้จะ
ีคุณ
ได้
ถามให้แบบว่า
ส้ม
เอาแบบว่าตอบตอบผิดนี้ขอตัดสายนะคะ
ตัดเลยคุณ
ค่ะ
ห้ามงอนกันนะ
อ้อ
แล้วมีท่านไหนเป็นแฟนรายการเราบ้างไหมคะ
ตอบผิดตัดสายนะ เออ
เคยดูรายการ
นี่ไงเขาดู
อ่า ดู Beauty Today
แต่ส่วนมากจะดู
อืมดี
ค่ะ
Beauty Today เนาะ
อืมค่ะ
วันหลังดูไอเดียด้วยนะ
อ่าบ่ายโมงถึงบ่ายสองรายการสดทุกวันอังคาร
อืม ค่ะนะคะ
ค่ะ มาแล้วค่ะสายแรกค่ะ
มาแล้ว
แถวนี้เองสมุทรปราการค่ะ คุณอ้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะคะ
ค่
สวัสดีค่
คุณอ้อนักเรียน
ะ
ะ
เป็นไง น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
คุณอ้ออยากเรียนแต่งหน้าไหม
อยากแต่งหน้าตัวเองอะค่ะ เพราะว่าแต่งไม่เป็นเลย
อ๋อมาเรียนเลย
อืมแต่งไม่เป็นอื
สมุทรปราการ
ค่ะ
วันนี้วันนี้เรามีนักเรียนมาสี่ท่าน
ม ค่ะ
ค่ะ
ให้บอกมาหนึ่งจังหวัด
ก็จะมีจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะจา
พอค่ะ
พอ
กร้าน
พอค่ะ
ค่ะพอค่ะพอค่ะ
เดี๋ยวเป็น
จากร้าน <laughs> จะบอกว่าจากร้านด้วยอ๋อ
อ๋อโอเคโอเค ร้านอะไรคะ
พี่โซ่จากร้าน
หมายถึงว่าเขาไปเรียนคอร์สเนี้ยที่ร้านสวยใสบิวตี้นะ
อ่
อ๋
อ๋
คะ
อถูก
า
อเอ
ต้องค่ะ
ถูกต้อง
อ
ถูกแล้ววัน
ค่ะ
พี่ปุ๋ยถามง่ายอ่ะ
นี้ก็ อุ้ย
อุ้ย
ถ้าใครดูแล้วแบบมัวแต่เพลินๆก็ไม่ได้นะก็ต้องจำ
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะคุณอ้อวันนี้รับวีวิตนะคะ
ค่ะ
เป็นโลชั่นไปสามหลอดเลย
สามกลิ่นสามหลอด
ขอบคุณมาก
ใช่
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าค่ะวันนี้ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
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 กด
ค่ะ
สวัสดี
ไลค์ด้วยนะค
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ
ค่ะ
สายที่สองนะคะขอต่อเลยนะคะจากระยองค่ะคุณวาสนาค่ะมาแล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคน
ค่
สวัสดีค่
คุณวัส
ะ
ะ
นาต้องถามง่ายๆเนาะ
ค่ะถามว่า
ถามว่ากิจกรรมที่เชียงใหม่
ค่ะ
เราทำกับศูนย์จำหน่ายชื่อ ชื่อร้าน
ค่ะ
เออกิจกรรมที่เชียงใหม่นะคะทำทำ
ค่ะ
ชื่อร้านชื่อศูนย์จำหน่าย
เออ ที่ที่ที่ไปแต่งหน้าปะคะ
ที่มีกิจกรรมมีประกวด มีนู่นมี
มี
อ
นี่มีแฟชั่นโชว์
ประกวด
มี body paint ชื่อร้านนะคะ
ื ม
อืมพี่ปุ๋ยนี่หนูไม่ได้ฟังอ่ะ
อุ้ยเขาพูดบ่อยนะเขาพูดทุกอาทิตย์
ใช่ค่ะ
โอ้ยร้านที่เชียงใหม่
เลยพูดทุกวัน
ที่
นี้
เออเออละแสงชัยหรือเปล่าคะ
ที่นัดไปอะค่ะ นัดไปกับพี่ปุ๋ย อะไรนะคะ
ฮะ
แสงชัยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ
แสงชัยบิวตี้
ไม่ใช่ค่ะ เป็น
ไม่ใช่ค่ะ
ลงท้ายด้วยบิวตี้ ที่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ชื่อร้านที่ดูรวยๆ
ที่เชียงใหม่เหรอคะพี่ปุ๋ย
อ๋อ
ชื่อร้านที่รวยๆ ที่แปลว่ารวย
ให้โอกาส
อุ้ย
ให้โอกาส
ที่รวยๆเหรอคะ
ที่อยู่ไอคอนสแควร์
อ่ะ
อืมไอคอน
โอ้ยเชียงใหม่นี่พูดตลอดเลยเนาะ
เชียงใหม่
ใช่
ใช
กิจกรรม
พูดพูด
่
ที่เราไป
พูดตลอดค่ะพูดพูดทุกวันพูดทุกวัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ่อ
อือหือ
เดี๋ยวให้ให้
เอาไงคะ
ให้โอกาสคนอื่นบ้าง
เออร้านลิชชี่ลิชเปล่าคะไม่ใช่ใช่ปะ
เออเนี่ย
ร้านอะไรนะคะ
ใช่ลิชชี่ลิชเปล่าคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ายังไม่เต็ม
ต้องชื่อเต็ม
ลิชชี่ลิชบิวตี้
อุ้ย
แอนเฮล
เขาไปดูที่ไหนอะถูกค่ะ
ก็ หนูหนูเคยจดเอาไว้อะค่ะ
โอ้โห
ค่ะ กำลังจะตัดสายอยู่แล้วนะ
สุดยอด เออ
โอ้นี่
สุดยอด
นี่เป็นโอกาสจากพี่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นเขาให้
เกือบไปแล้วนะคุณวาสนา
เกือบ
ตัดสาย
เกือบไปแล้วนะ
แล้วเกือบ
หมดแล้วนะ
เกือบเสียแชมป์ไปแล้วนะ
แล้ว เอ
ค่
โอ้
อ
ะ
โหไปดูที่จดไว้
สุดยอดนะคะ
คือเคยจดไว้นานแล้ว
อ่
ค่ะ ที่ริช
ถูก
า
ที่ริชนะคะ
ต้องดูรายการเราต้องแบบว่าตั้งสติแล้วก็จด
แต่เนี่ย <laughs> เราจะ
น่ารัก
เราจะหาคำถามที่บอกว่าบางทีคุณอาจจะคาดไม่ถึง
ถูก
ค่
ได้
เราจะดูว่าใครใครใครโทรมาแล้วเราจะถามอะไรกับคนนี้
ะ
อ่าใช่แล้ว
เขาถามง่ายๆถือเป็นการดูถูก
อืม
ค่ะนะคะวันนี้ขอบคุณคุณวาสนาด้วย
โบนี้บอกว่าให้ส่งสมุดโน้ตที่จดมาให้ดูด้วย
เออ
ค่ะจดเอาไว้เยอะแยะเลยอะไรอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
เขาอาจจะจดหงจดหวยอะไรไว้ด้วยหลายอย่างนะ
เห็นไหม
เราไปเอาสมุด
ไม่มีค่ะไม่ม
อยากรู้ <laughs>
โน้ต
ี
ขอบคุณคุณวาสนาด้วยนะคะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
วันนี้ค่ะ
ะ
มากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะนะคะ
ค่ะ อีกสายไม่
รับไปเลย
ไม่ค่อยได้ยินชื่อนะจาก
อืม
อันนี้ new entry
จากราชบุรี
ราชบุรีค่ะ คุณสุมิตราค่ะ
อือหือ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเคยโทรมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ตื่นเต้น
โทร
อุ้ย
มากเลย
มาครั้งแรก
ครั้งแรกป่ะ
ปุ๋ยครั้งแรก
เลย
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
ค่ะ
รับน้องรับน้อง
ต้อนรับอ่ารับน้อง ต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ
ถามเบาๆถามเบา
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
เขาตื่นเต้นเออ
ๆอ่ะ ถามเลย
ค่ะ
น้องแมวเนี่ย
อือหือ
มาจากจังหวัดอะไร
น้องแมวคน
คน
เอ่อ
เสื้อขาว
สวยๆ
เสื้อขาวมาจากจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
ชื่อชื่อชื่อศูนย์จำหน่าย
เออ
บุษยกร เอ่อ ใช่ไหม บุษยกรบิวตี้ค่ะ
บุษยกรถูก
อ่ะ
ใช่ไหม
บุษยกรอะไรคะ
จากจังหวัดสุราษฎร์ใช่ไหมคะ
บุษยกรเมคอัพ
ใช่ค่ะ
เมกา
โอเคให้
อ
ค่ะโอ
ถือว่าเป็นหืน้าใหม่
ม้
นี่เป็นน้อง
ค่ะ
โอ้
ใหม่นะคะ
เออ
ขอบคุณมาก
ตอบถูก
เออ
เลย
ด้วย
อะไรนะ
นี่ขนาดตื่นเต้นนะเนี่ย
ใช
ตื่นเต้น่อ่ะ จดไม่หมดแต่ตื่นเต้น
เออแล้วดูประจำหรือเปล่าคะดูไอเดียกับ
โอ้
เอ็ม ที ไอ เป็นประจำหรือเปล่าคะ
ดูตลอดแหละค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้โทร
อ๋
อืม แล้ววันนี้โทร
โหโทรสิ
อเออ
ติดยากไหมโทรติด
แล้ว
โทร
เราเข้ามาใน Facebook หรือยังคะ
อ๋อ ที่บ้านหนูยังบ้านนอกมากเลยอะค่ะคอมมัน
ไม่มี Wi-Fi หรอ
<laughs> มันยังไม่มาไม่
ยังมาไม่
ยังมาไม่
ไม่ work
ถึง
โอเค
เลยอะ
ถึง
เดี๋ยวเราจดหมายคุยกัน
ค่ะ
ค่ะ โทรติดยากไหมคะวันนี้
เอ่อ ก็ยากอะค่ะ
อ๋
โหยากเหรอ
อ๋
ออยู่
ยากค่ะ
อ
อยู่ที่อำเภออะไรอะคะ
อำเภอบางแพค่ะ
อำเภอบางแค
อำเภอบางแค
ค่ะ
ฮะบางแคบ้านฉันป่ะ
อำเภอบางแคพี่ราชบุรีราชบุรี
คนละบางแคค่ะ
อ๋ออ๋อ
เออราชบุรี
นึกว่าบ้านบางแค
ไม่ใช่ พี่ปุ๋ยจะมาอยู่แล้วเหรอ
ค่ะเดี๋ยวรอรับโลชั่นนะคะ
ไม่ใช่ ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะที่โทรมาร่วมรายการ
ค่ะคุณสุมิตราสวัสดีค่ะนะประจำค่ะพี่
บ้านเขายังดีที่มีสัญญาณโทรศัพท์ บ้านเพียนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยค่ะ
จริงเหรอ
วายซอกกราว
อยู่อยู่อำเภออะไร
แกดำค่ะอยู่สารคาม
มาจากสารคามมากรุงเทพก่อนเด้อ
อยู่ มันแล้วแต่แล้วแต่ไอ้นี่ด้วยนะเครือข่ายด้วยไปอีกที่เครือข่ายนี้มีที่เครือข่ายนี้ไม่มีต้องปีนต้นขี้เหล็กค่ะ
จริงป่ะ
ถึงขึ้นไปอัปเดตเช็คอินได้ว่าตอนนี้อยู่ที่บ้าน
น้องคะ โถหน้าตาก็ดูอินเตอร์นะ
จริงๆค่ะเวลาโทรหาแม่เนี่ยลำบากมาก
โอ้ย ขึ้นต้นไม้เห
ปีน
ติดบ้าง
รอ
ต้นไม้อะปีนต้นไม้ไม่น่าขายาวเจ้ะมาแล้วสายต่อจากกรุงเทพสวัสดีค่ะคุณล
ไม่ติด
สวัสีดีค่ะพี่ปุ๋ยคุณน้องเพชรคุณเปิ้ล
คุณลีวันนี้ไม่มีผู้ชายนะคะโอ้ยไม่ใช่
ค่ะ อะไรคะพี่ปุ๋ย
เปล่าเปล่าวันนี้ไม่มีของฝาก
ไม่มีของฝากไม่มีของฝากแต่คุณลีดูตั้งแต่ต้นใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณลีต้องตอบได้
คำถามยังไงดีพี่ปุ๋ยยากไหม
อ่ะ คุณลีคะ
ขา
น้อง ท่านนี้
ค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
อ่า
คุณป้อม
ท่านที่สามใช่ไหมคะอ๋อจังหวัดสงขลาค่ะมาจากร้านบูมบูมบิวตี้ค่ะ
ที่ติดกับคุณแมวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วอีกคนหนึ่งก็อยู่
เดี๋ยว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 หยุดก่อน <laughs> เดี๋ยวเพิ่งตอบตอบถูกแล้ว แต่ว่าบูมบิวตี้เนี่ยอยู่จังหวัดอะไร
อือหือ
อยู่จังหวัดพัทลุงค่ะ
อ่าแต่ว่าพี่เขามาจากสงขลานะ
อัน
ค่ะ
คะเป๊ะม
นี้หนูว่าง่าย
ใช่
าก
นะ
ค่ะ
ข้อมูลแน่นนะคะ
เรื่องจะ
นั่นไม่ใช่คำถาม
เขาเป็นเพื่อนอาจารย์เอกเขาเป็นเพื่อนอาจารย์เอกค่ะ
พี่ลี
เป็นเพื่อนอาจารย์เอกด้วยค่ะ
คุณลี
คุณลี
ค่ะ
มันไม่ใช่คำถาม
อันนั้นไม่ใช่คำถามเป็นการเป็นการ
อ้าว
อันนี้ถามเล่นๆเออ
พูดคุย เราจะถามว่าที่เชียงใหม่อ่ะ
ค่ะ
ประกวดอะไร
อ๋อประกวด
อืม
Bewitched Girl Contest สองศูนย์หนึ่งสามค่ะ
โอ้ เป๊ะมาก
จะถามอะไรดีล่ะ
พอแล้วพี่
มีกี่ตำแหน่ง
เออ
ค่ะ
มีกี่ตำแหน่ง
มีกี่ตำแหน่งมีหกตำแหน่งค่ะ มีตำแหน่ง Vivid Girl สองศูนย์หนึ่งสามรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับสองแล้วก็ Miss List ที่ List สองพันสิบสามแล้วก็ Sharing Girl สองพันสิบสาม Best Model Look สองพันสิบสาม
โอ้
โอเค
ค่ะ
โอเคพี่ปุ๋ยหนูว่าให้เถอะให้เถอะ
ยอมค่ะ
โอ้โห สงสัยต้องให้หกหลอดปะเนี่ยตอบ
นี่
เออ
เยอะมาก
ดูที่ไหนบ้างเนี่ย
ดูใน Google
ดูใน Google
Google ค่ะ
Google อ่ะ
ดูใน เอ็ม ที ไอ ค่ะโปร
เออ
คือก่อนดูรายการต้อง search ข้อมูลทุกอย่างแล้วมารวมกัน
ต้อง search ข้อมูลต้องแน่นค่ะ
ข้อมูลต้องแน่นค่ะ
ข้อมูลต้องแน่น
พี่ปุ๋ยหนูขอเสนอค่ะหนูอยากจะนะคะพบหน้าแฟนพันธ์แท้ เอ็ม ทีไอ
ค่ะใช
ไม่ว่าจะเป็นคุณลีคุณวาสนา
่
มาไหมมาไหม
คุณณัฐนันท์
ใช่
มาไหม มาเผยโฉมกันไหม
มาไหม
มา มาไหมคะมาค่ะ
มา
มามา
มามามาเออ
วันไหนว่างนั่งรถมาที่ช่องเลยค่ะ เอาให้ตรงกับวันอังคาร
คุณลีเป็นเพื่อนในเฟซ
เออ ใช่ค่ะ
ค่
จะ
ค่ะค่ะ
ะ
คอย
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่
ลา
ค่ะไปเลยค่ะ
ะ
ลาเองด้วยนะ
ลาเอง
ไปเลยค่ะ
โอ้
เอาละค่ะนะคะเดี๋ยวอยากให้นะคะแต่ละท่านนะคะ
ค่ะ
ฝากผลงานฝาก
อันเนี้ยเดี๋ยวจะให้โปรโมทละ
ค่ะ
เบอร์
ฝากเบอร์โทร
อ่า
เบอร์
นะคะฝาก
ฝากชื่อ
โทร
เบอร์โทรติดต่อยังไงบ้าง
ร้านเฟซบุ๊ก
Facebook
ค่ะ
อืม
แฟนเพจ
ค่ะ นะคะเริ่มต้นที่คุณ
ใครที่มีโจทย์นะฮะเบอร์โทรจะแจกก็คิดดู
ก็ชื่อร้านกุมภาบิวตี้แอนด์เวดดิ้งค่ะ
ค่ะ
ถ้า Facebook ก็ร้านกุมภาเช่าชุดอะค่ะ
กุมภา
ค่ะเบอร์
ก็เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งสี่เก้าสองเก้าสี่ห้าเก้าค่ะ
กุมภาเช่าชุดนะคะ
กุมภาเช่า
ค่ะ
นี่มี
ชุด
สี่เก้าสองไม่ใช่หนึ่งเก้าสองใช่ไหม
ขึ้นข้างล่างแล้ว
หนูเป็นหนึ่ง
อืม
สี่
สี่เก้าสองค่ะเก้าสี่ห้าเก้า
อ๋อฉัน สี่เหรอฉันมองไม่เห็น
ค่ะนะคะ
ไม่ใส่แว่นค่ะไม่ใส่
แล้วก็
อย่าลืมนะคะไม่ได้ใส่แว่นค่ะ
แล้วมีเบอร์หนึ่งใช่ไหมคะอ่านะคะศูนย์แปดสี่เจ็ดศูนย์เก้าหกสี่ศูนย์ศูนย์ด้วยนะคะมีสองเบอร์ด้วยกันค่ะท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะร้านแมวเมคอัพเอ่อ เบอร์โทรลืมแล้ว
อืม <laughs> เออ
ลืมเบอร์โทรร้านตัวเองด้วย
ศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ
นี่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 
ก็เสร็จเฟซบุ๊กก็แมวเมคอัพค่ะ
ค่ะ แมวเมคอัพนะ
แมวเมคอัพนั่นเ
อันนี้มีผลงานลงใช่
คะ
องนะคะ
ปะ
อื
ค่ะ
ม ค่ะ นี่เบอร์คุณแมวเมคอัพ
อ่า ของผมคุณอ้ำนะครับก็ร้านเนรมิตแล้วก็วักแล้วก็สงขลาเป็น Facebook เลยครับ
ร้าน
อืม
อ่าฮะ
เนรมิตนะ
เนรมิต
แล้วก็เบอร์โทร
คะ
สงขลาเฟซบุ๊ก
ศูนย์ ศูนย์แปดสามหนึ่งแปดสามเก้าหนึ่งหกเก้าแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดสองแปดสองเก้าแปดหนึ่งหกศูนย์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยมีหลายเบอร์
ค่ะนะคะอืม
ทุกคนต้องแอบเล็งดูเบอร์ตัวเองนะคะ
ครับสำหรับป้อมนะครับ
<laughs> ค่ะ
ในใน Facebook ก็คือพิชยุทธจันทระหรือว่าในแฟนเพจ
อืม
คีว่าชายป้อมก็เจอนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดสี่ แปดห้าเจ็ด ศูนย์สี่เก้าเก้าครับผม
ค่ะหรือว่า
อืม
พัทลุงนะครับ
ไปหาที่อบจ
พัทลุง
ได้หรือไปที่อบจพัทลุงได้ยินดีต้อนรับครับ
ก็ได้ อบจพัทลุงนะคะ
ค่ะ
เอ
น่ารั
<laughs>
<laughs> ยินดี
กเนาะ
อ
ต้อนรับครับผม
ค่
ค่ะ
อยากให้เอาผ
ะ
นะคะ
ลงานลงลงไปในเฟซเยอะๆ
Facebook ใช่
ค่ะ
ได้ครับ
จะได้ให้มีคนเห็นแล้วก็จะบอกต่อ
อืม ค่ะ
เพื่อนในเฟซเยอะกันไหมอะ
อือหือ
เยอะไหม
เยอะเยอะเหมือนกัน
เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่
ร้อยกว่าคนนะคะ
เท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณเกือบพัน
เกือบ
โอ้
เกือบพัน
พัน
ผู้ชายเยอะไหม
นะคะ เละคือที่พี่ปุ๋ยถามเพราะว่าจะไล่เข้าไปแอด
เยอะไหม
ของ
มีผู้ชายเยอะ
ผู้ชายเยอะไหมผู้ชายเยอะไหม
ของของอ้ำก็เป็นพันนะครับ
เป็น
เป็น
เยอะเยอะ
พัน
พัน
ผู้ชายเท่าไหร่ผู้ชาย
เยอะเหมือนกัน
แปด
เท่าไหร่
ก็ผู้ชายก็น่าจะพันนะพี่
ร้อย
เออเป็นพันเดี๋ยวผู้ชายน่าจะพัน
เดี๋ยวก่อนนะ ชะนี add มา delete
ใช่ใช่ใช่นิดนึงนิดนึง
ชะนี add มา delete
อะไร
นิดเอาใช่ด้วยนิดนึง
พี่
เออ
รับเราต้องรับนะคะ
อย่าได้ add ไปเชียว
ค่ะ
เออ
นะคะ
ของคุณป้อมนะคะ
เยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ
เยอะอยู่เหมือน
ค่ะ
เพศไหนเยอะคะ
กัน
ก็มีทั้งหมดนะครับ
คละเพศเหรอ
คละ
ค่ะพี่
อันนี้เขา
ได้หมด
สห
รับโหมดเขารับ
มีหมด
สหครับสห
โหมดสหสหสห
สหานี้
สหะ
อันนี้เขาได้ two way
ค่ะนะคะ
ค่ะ ต้องขอบคุณ
มีหน้าไหมเขามา add ดิฉัน
ใช่ไหมเออนะคะ
อ๋อ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ
ค่ะ
รับรองว่าตอนนี้ใครที่ลังเลอยู่นะตัดสินใจมาเรียน
ใช่
เอ็ม ที ไอ แน่นอนค่ะอืม
อือหือนะคะ คุณนะคะได้ทั้งความรู้และได้ทั้งอาชีพนะ
แล้วก็
ได้เพื่อนกลับไปด้วยนะ
คะติดตัวคุณด้วยได้เพื่อนกลับไปด้วย แล้วก็ได้สิ่ง
ค่ะ
ใช่เขาได้เพื่อน
ดีๆด้วยกลับไป
บางคนได้มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟน
เออ แต่ไม่เอ๊ยยังไงโอ้ยแต่เขามีเขาได้มีเป็นคู่กันด้วยไหมหรอพี่มีไหม
ได้ไหมคะมีได้ไหมคะกิ๊ก
ฮะ
มีแบบว่าเรียนปุ๊บเขาก็มี
กักกันอะไรอย่างเงี้ย กุ๊กกิ๊ก
คบกัน
อุ้ย
อุ้ยเยอะ
ไม่รู้สิ
อะไรหนูจะโอ้
<laughs> แต่มีแต่มีวิทยากรท่านหนึ่ง <laughs> มี
นี่ไงอ๋อค่ะนะคะเอาขอบคุณทั้งสี่ท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอให้ลู
ขอบคุณครับ
ะ
กค้าเยอะๆงานแน่นๆ
นะคะ
ค่
ค่ะ
มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพลุ
ะ อ่า
โบนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้ขอพักสักครู่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ